เช้านี้ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมผู้มีจิตศรัทธาได้มากวาดวัดในแต่ละวันนะวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญ นี่วันนี้ก็ โยมก็กวาดช่วยกวาดพระกวาดเณร พร้อมที่ตักขยะให้ เราเห็นคลิปไหนก็สาธุกันนะคุณโยมอ่านี่เรา ดูหน้าตาคนมากวาดวัดมาช่วยวัดนี่เขาเรียกว่าผู้มีจิตศรัทธาในกุศลอันแรงกล้านะคุณโยม เราเห็นแล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์ว่าสาธุเราจะได้ เขาบอกว่าใครกวาดใบไม้ช่วยกวาดใบไม้วัด เกิดชาติหน้าหน้าตาจะสวยสดงดงาม ก็เหมือนเรากวาดใบไม้ให้วัด วัดมันก็สวยสดงดงามนะคุณโยมถ้าเราไม่ช่วยกัน ที่จะกวาดอะไรก็ ไม่สวยสดงดงามตามท้องเรื่องนี่ก็กองใบไม้นะคุณโยม นำคลิปถ่ายคลิปมาให้ดูนี่ นี่ บุญกุศลเกิดจากที่เราทำนั่นเองถ้าเราไม่ทำไปแล้วใครจะทำให้เราล่ะ บุญก็ไม่ติดตัวเรานั่นเอง แต่ถ้าเราพยายามทำไปเรื่อยๆบุญก็จะติดตัวเราไป เราจงพยายามทำไป เรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อย อย่าไปเกี่ยงเรื่องบุญเรื่องทำ เวลาเขาบอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเขาบอกว่า ทำเลวจะเร็วกว่าทำดีจะยากหน่อยนะคุณโยม นี่เราก็ นี่ นี่ หน้าตาคนมากวาดใบไม้ในแต่ละวันนี่ นี่